สวัสดีหนุ่มๆสาวๆที่ติดตามชมใน Channel เซวีเทนเมนนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปในซีรีส์ของ RESPAWN ชื่อเกมก็ Blacklight Retribution ในหมวด Domination นี่ก็ตามล่าครับวันนี้เราเจออยู่อุ้ยอื้อ Headshot yeah แฮกครับ เร็วเร็วเร็ว 6 9 3 2 0 6 6 4ได้ครับ yeah อันนี้เดี๋ยวขออีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเอ่ยน่าจะอยู่ข้างบนมั้งเราขึ้นไปครับ บึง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 อุ้ยเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ววิ่งเข้าไปแฮกครับโอ้ย73 85 36 03เย้ ได้แล้วสองที่ครับเหลืออีกที่หนึ่งเท่านั้น ไหนไหนไหน ตอนนี้เราก็ได้ flamethrower แต่ว่าเราไม่ใช้ครับเราใช้อย่างเดิมดีกว่า ไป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  อยู่ไหนเอ่ย ที่สามอยู่ไหนเอ่ยอุ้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 ย โอ้ยแอบใช่ไหม เจอคว้างระเบิดไปแล้วตายไหมเย้ตายครับเอาละโอ้โหมีมาแฮกใช่ไหมแล้วก็แฮกต่อสิครับ ใครแม่งตุ๋ยแล้วเราก็ตุ๋ยต่อ ฝ่ายเราตุ๋ยนะครับ <laughs> ตุ๋ยไปตุ๋ยมานั่นแหละ <laughs> อันนี้มาต่อครับ เฮ้ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ที่สามอยู่ไหนเอ่ย เรายังไม่เจอที่สามครับเรากำลังมองหาอุ้ยโอ้โห แม้จะมาตุ๋ยกู แต่เราไม่กลัวครับ เจอแล้วที่สามครับ มาแฮก 07 61 07 30เย้ ใครยิงโขวะโถ่เอ้ยนึกว่าใคร แก๊งเรานี่เอง เจออีกแล้วครับ หาสูตรใช้ไม่ได้ครับในด่านนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับการใช้หาสูตรแต่รู้สึกว่า อันที่4มันจะแบบว่ามันมีคนบางคนแฮกนะ เช็คดูก่อน มันขึ้นไปข้างบนครับเราหาบันไดก่อนดีกว่า บันไดอยู่ไหนเอ่ยไปไปโอ้คุณพี่บันไดอยู่ไหนช่วยบอกที่ อยู่ไหนเอ่ยไหนเอ่ย เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอบวบ น่าเจอละบันไดเราขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็โอ้ยมีคนบางคนแฮกเคซี่ คริสฟี่เย่ เรา แฮกต่อ 41 14 03 44เย่ แล้วทำไมเวลาแฮกต้องมีคนเพื่อนเราต้องมาอยู่ใกล้ๆเราด้วยวะ <laughs> มาอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยศัตรูอยู่ไหนไหมเราฆ่าซะดีๆอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มา เราขออยู่นี่ก่อน เฝ้าฐานเฝ้าฐาน ไม่มีเดี๋ยวไม่มีฐานให้เฝ้า คะแนนพุ่งกระฉูดครับตอนนี้คะแนนเรานำขึ้นเลยครับตอนแรกแบบคะแนนแบบขี้หมามากครับ ตอนนั้นคะแนนเหลือประมาณ10กว่าเองตอนนี้ล่อไป327แล้ว เอา ฐาน A หายครับ เราก็ไปฐาน A สิ หัวรออะไรอยู่ เล็ง อุ้ย เอ้ากลายเป็นศพซะแล้วอยากจะเป็นศพอยากจะคิวบ้างอะไรบ้าง ลงไป ลงไปลงไปลงไป อย่าเจอศัตรูนะ อุ้ยกระตุก กว้างระเบิดไปแล้ว ไม่โดนเอ้ยโหอยู่นี่เอง มา เมื่อกี้ระเบิดไม่โดนเลยวะ ตลกดีนะ อ้าวแล้ว แฮกไม่ได้เหรอ ก็ปล่อยไป เล็งต่อเล็งต่อ capture node A เพื่อเราช่วยครับก็เพิ่มคะแนนเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเพิ่มก็ ไม่หยุดหยุดไม่อยู่เลยครับ มาตรงนี้ครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราแอบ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  คุณพี่ไหมพี่อุ้ยโอ้โอ้ มันใช้ปืนอะไรของมันวะเนี่ย เช็คดูครับโอ้โห นี่ปืนแบบระดับสูงเลยนะ โอ้กวนตีนว่ะ มา ต่อ อุ้ยมีคนแฮกเอ ควงระเบิดไปแล้วตายไหมตายไหมไม่ตายครับ แล้วก็บุกอื้ออื้ออื้อเย้ แล้วก็ แฮกครับ3 5 6 2 14 2เย้ ได้แฮกแล้วครับ ได้กินแฮกลูกอมเคยกินไหม ลูกอมชะเอมแสนอร่อย เนี่ยมันแฮกอุ้ย คิดระแวงเกมนี้ เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวโผล่ไปไหนเนี่ย อ้าว มันจังเลยจัง มนุษย์ไซบอร์กอีกแล้วไม่ใช่สิมนุษย์แอนดรอย ไอ้พวกมนุษย์หุ่นกระป๋อง แต่เองได้ตายแน่ มา มาเด้มาเด้ อะไรฮะขว้างระเบิดไปแล้วตายไหม ไม่ตายครับไม่ตาย อุ้ยมาแฮกต่อ11 8 6 10 3 3แฮกครับอุ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะมีเพื่อนช่วยยิงให้ เย้ ดีคิวแล้ว อุ้ย เดี๋ยวอุ้ยโอ้โหอุ้ยใครยิงอ้าวโอ้โหแม่งมนุษย์ตุ๋ยไอ้ Android จอมตุ๋ย <laughs> แล้วก็มันก็แฮกต่อไป <laughs> Respawn ครับ ไปฐาน A ฐาน A ครับอุ้ยมีคนแฮกใช่ไหม โหเพื่อนเราแฮกครับ เดี๋ยวไปฐานอื่นดีกว่า30 วิเท่านั้นตอนนี้
30 seconds till exfil.
ไปฐาน B ดีกว่าอุ้ยโอ้อุ้ยอ้าวโอ้โหไอ Android เจ้าเก่านี่เองครับ <laughs> แม่ หลายรอบนะครับคุณ Android เท่าไหร่นี่ Android L หรือเปล่า น่าจะแบบเกิน Android L มั้งมาแฮกต่อ 73 8 เอาถูแฮกผิดพลาดครับเอาใหม่20เอาถู victory ครับเราชนะครับโอ้โหเราดำเด่นอันดับหนึ่งครับทำไงล่ะน่าทำท่านี้ <laughs> มีอยู่ท่าเดียว ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้อีกแล้วครับ แบบนี้นี่ตลกจริงนะครับ <laughs> นี่ก็เลเวล6นะครับ เพิ่มไปเรื่อย ก็ gameplay ครั้งนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับให้ดูว่าเล่นอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับ